ไป america ครั้งแรก สามสิบสาม ชั่วโมง อ่ะออมหน่อย จ้า โอเคจ้า อะไรคะ นัทได้มาในราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ทาดา แล้วเราก็ถึง Business Class นะคะ โอ้ my god อลังการมาก สร้างเรื่องละนัทลืมมือถือไว้บนเครื่อง เรามาลุ้นกันว่าจะได้ไหมนะคะ ซึ่งถ้าไม่ได้มันคือเครื่องหลักเครื่องติดต่องานทั้งหมด โอเค แล้วตอนนี้พวกเราก็คือดีใจมากที่ได้ vaccine แล้วนะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ง่ายมาก และปังมาก อาม่านอนมาส่ง อาม่าอุ้มใครมาส่งคะเนี่ย
ตลาดตลาดมาส่งแม่
เดี๋ยวมามีไม่อยู่เดือนหนึ่งนะคะ
มาส่งมามี
อืม
นะมามีเดินทางดีนะ
โอเคค่ะ
กลับมารวย
การรวยเลยเหรอ อ่ะออมหน่อย ไปแล้วค่ะมา
โอเค bye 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 bye
จ้าจ้า โอเคจ้า อะไรคะ จำได้ว่าในคลิปทำวีซ่าคือพี่สิบก็มีวีซ่า america ทำไมไม่ไป เมียไปใช้เงินผัวทำไม โอเคหาเงินให้ใคร สัญญาแล้วนะ
ขอให้คุณนัทเดินทางโดยสวัสดิภาพ
โอ้ขอบคุณครับน้องวีเดี๋ยวพี่ไม่อยู่เดือนหนึ่งยังไงคะ
หนูต้องแปลกแน่ๆเลยพี่นัทเพราะว่าหนูตื่นเช้ามาหนูจะไม่มีอะไรทำอ่ะ
เออ
โอ๊ยเครียดแย่เลย ตั้งเดือนนึงน่ะ
เข้ามาในสนามบินนะคะ กว่าจะล่ำลากับที่บ้านเสร็จเป็นครั้งแรกเลยที่นัทเดินทางนานขนาดนี้ ปกตินะเคยเดินทางแค่ทริปห้าวันทริปเจ็ดวันแต่ครั้งนี้จะเป็นการไป america ทั้งหมดสิบสี่วัน แต่ไม่ใช่สิบสี่วันธรรมดานะ เพราะว่าหลังจากกลับมาไทยนะก็ต้องกักตัวอีกสิบสี่วันนะคะ ก็จะเป็นการห่างบ้านทั้งหมดอ่ะหนึ่งเดือนเอาง่ายๆคือแอบเหงาเหมือนกันนะ แต่ america ในครั้งนี้นะคะ มี point หลักหลายๆอย่างมากหนึ่ง vaccine สองก็คือไปดูอแมนด้านะคะ แล้วก็สามเนี่ยน่าชอบ america นะคะอีกหนึ่งในประเทศที่หลายๆคนเนี่ยก็อยากไปสักครั้งในชีวิตเนาะยังไงครั้งนี้นะก็ทำเก็บคลิปมารีวิวให้มากที่สุด และนี่ก็จะเป็นการไป america ครั้งแรกไปนิวยอร์กครั้งแรกคือทุกอย่างตื่นเต้นไปหมดเลยอะแต่ตอนนี้ที่งงกว่าคือ คือนัทเดินมา ไม่เจอใครเลย เป็นครั้งแรกที่นัทเห็นสุวรรณภูมิแบบ ไม่มีคนเลยจริงๆอ่ะ มีแค่เจ้าหน้าที่เราคือปกติตรงนี้มันควรจะมีคนต่อคิวกันเยอะๆหรืออะไรเงี้ย ไม่มีเลย จะรีวิวให้ดูนะคะ ว่าการเดินทางไป america ในช่วงโควิดระบาดเนี่ยเป็นยังไง ข้อดีข้อเสียยังไงจากประสบการณ์ของนัทเองแล้วกันเนาะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่เคาน์เตอร์เช็คอินก่อน คลิปนี้นะเดินทางกับสายการบิน Etihad นะคะทาดา ตอนนี้ก็ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ ที่เราจะบินไป america ข้าม สาม ทวีป สามสิบสาม ชั่วโมง ที่นัทเลือกที่จะบิน Business Class นะคะ เพราะนัทอ่านรีวิวมาเขาบอกว่าการบินข้ามทวีปอย่างไป america เนี่ยเป็นทริปที่ยาวมาก ซึ่งถ้านั่งที่นั่งปกติเนี่ยอาจจะมีอาการ jet lag หรือว่าอาจจะเจ็บป่วยได้นะคะ ดังนั้นนัทก็เลยตัดสินใจอ่ะควักเพิ่มซึ่งแบบเจ็บตัวมาก ข้อดีหนึ่งอย่างในการบินช่วงโควิดนะคะ ปกติตั๋ว Business ที่จะบินไป america เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองแสน กว่าบาทถึง สามแสน แต่ครั้งนี้นะได้มาในราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท
คูณสองเพราะมีน้องแนนไปด้วยค่ะ ผู้สนับสนุนใจดี
ก็เลยเป็น สองแสนสองหมื่น บาทนะคะ แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องเสียค่า vaccine เพราะว่าเราลงทะเบียนไปแล้ว เดี๋ยวจะไปฉีด vaccine ฟรีที่นู่นกัน ความปังของการนั่ง Business Class นะคะ คือว่าเขาก็จะมี Fast Lane นะคะ ในการเข้าสนามบินเนาะ ก็จะคิวค่อนข้างน้อยกว่านิดนึงนะคะ ผมก็จะช่วยประหยัดเวลาในการเช็คอินเข้าไปที่หน้า gate กันได้นะคะ ใช้เวลาสั้นมาก พอนั่ง Business หรือไม่รู้ว่าสั้นเพราะว่าไม่มีคนอยู่แล้ว แต่จริงๆช่วงนี้อาจจะต่อคิวตั๋วธรรมดาก็อาจจะสั้นเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เล้ากันค่ะ เราก็ถึง Miracle Lounge แล้วนะคะผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรานี้เนี่ยจะมีอะไรรอบริการเราอยู่บ้างนะคะ เลิศมากเลยอะที่นั่งนะคะจะเยอะมาก จะมีทั้งแบบที่เป็นโต๊ะแบบนี้ หรือว่าจะเป็นโซนโซฟาแบบนี้ก็ได้ และนี่ก็คืออาหารรองท้องก่อนที่เราจะทำไม
ขึ้นเครื่อง นี่ก็คือครั้งที่หนึ่งเพราะเราจะกินอย่างเงี้ยห้าครั้ง
<laughs> อิ่มแล้วค่ะ ทั้งหมดนี้ฟรี เรานะคะก็จะเป็นสถานที่รับรองห้องรับรองสำหรับคนที่มีตั๋ว Business Class หรือว่า First Class นะคะ ก็จะเอาไว้นั่งรอระหว่างขึ้นเครื่อง บางเราก็จะใหญ่มากถึงขั้นมีห้องอาบน้ำหรือว่ามีที่นอนให้เราได้เลย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะ ก็คือไม่ต้องจ่ายเพิ่มรวมอยู่ในค่าตั๋ว Business Class หรือว่า First Class แล้ว แต่คนจะได้เคลียร์ว่า เอ๊ะทำไมตั๋ว Business ถึงแพงมาก นอกจากที่นั่งที่สามารถเอนนอนได้อะไรเงี้ย ก็รวมถึงก็จะมีแบบห้องเรารับรอง ปกติเวลาเราเดินทางต่างประเทศเนี่ยก็จะต้องไปนั่งรอตรง gate เฉยๆใช่ไหมหรือว่าไปนั่งรอตามร้านอาหาร แต่ว่าในเราอันนี้ก็จะมีครบทั้งหมดเลย ก็ประมาณนี้นะคะ
ไม่จ้า แต่จริงๆแล้วอะค่ะ
ฮะ
เราอะค่ะ เข้าได้ทุกคน เกิดใครที่ไม่ได้นั่ง business หรือ first class เนี่ย ก็มาซื้อกันข้างหน้าได้ เขาก็จะมีราคาบอกว่าเป็นยังไงอะไรยังไงอยากอาบน้ำด้วยไหมจะอะไรไหม
อ๋อ ก็คือแบบ ซื้อเอา
ซื้อเพิ่มได้เพราะฉันเคยทำ
<laughs>
เราก็จะได้มานั่งสวยๆในเรา
ทาดา แล้วเราก็ถึง Business Class นะคะ และนี่คือที่นั่ง Business Class ของดิฉันนะคะ Oh my god อลังการมาก อุ๊ย อุ๊ย คุณมิวกี้ คุณดานี่ Where are you going, girl?
I'm going to Miami.
Wow,
Yeah.
same place.
Yeah.
Oh my god, I can't believe that.
Excited.
<laughs> และนี่คือสองผัวเมียผู้ร่วมอุดมการณ์ในทริปนี้นะคะ แม่บอกข้อดีในการนั่ง business class นิดนึงค่ะ
นอนได้ยาวๆ สามร้อยหกสิบองศา หรือว่าเราจะข้ามไปหาผัวเราแล้วนอนด้วยกันก็ได้
ได้เหรอคะพี่แดน
เวลาจองตั๋วเนี่ยอาจจะต้องแบบดูนิดนึงว่ามันเครื่องอะไร แล้วเราสามารถเลือกได้ มันจะมี seat แบบเนี้ยแค่บาง flight นะคู่กันเขาเรียกว่า honeymoon seat
อ่า
สมมติสมมติโกรธกันก็ทำไงฮะ
อ๋อ โกรธกันก็คือ
ช่วงไม่สนิท
อ๋อ
ช่วงแบบคุยกันเรื่องเงินไม่ลงตัว
หายหน้ากันไป
เนี่ย
อ่ะน้องโอนแล้วแสนหนึ่ง
โอเค คุยได้
<laughs> เลิศ
Extra pair of mask and gloves, yeah, for you.
โอเค
And amenity bag with some toiletries for you. And now we are offering welcome beverages, orange juice, carrot juice, maybe glass of champagne or water.
A little bit champagne please.
I will be right back.
Yes แม่เขาจะเสิร์ฟแชมเปญหนูแล้ว
ฉันกินน้ำส้มมาฉันเป็นนางเอก
อุ๊ย อย่าให้เห็นนะ แชมเปญมาแล้ว Thank you พร้อมบินแล้วค่ะ เขาจะเสิร์ฟอาหารหลังจากที่เครื่องขึ้นเลยนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นเวลาตีหนึ่งสี่สิบเอ็ดก็ตาม แต่ว่าการนั่งแบบ business ก็คือขุน ไหนๆเราจ่ายไปแสนกว่าบาทก็คือดูแลเราอย่างดี ข้อดีของการนั่ง business นะคะ ที่นั่งก็จะเป็นแบบ private มากๆเลย หนึ่งคือ ไฟล์นี้นะคะ เราจะเดินทางจากสุวรรณภูมิไปอาบูดาบีทั้งหมด หก ชั่วโมงก็ไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าดิฉันจะนอนไป นี่ค่ะก็จะยืดยาวได้อย่างนี้เลย เอนได้อีกนะคะ แกจอใหญ่มากอะ
ใหญ่มาก ใหญ่เท่า iPad Pro
แล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตส่วนตัวทุกอย่างนะคะ หกโมงสี่สิบสอง ตอนนี้ยังเป็นเวลาไทยอยู่นะคะ ก็คือนัดขึ้นเครื่องมาตอนตีสองเนาะ ตอนนี้ก็ผ่านมา สี่ชั่วโมงสี่สิบสามนาที จริงๆก็ยังง่วงเลย ฟ้ามืดมาก คือที่ไทยอ่ะมันเป็นเวลาหกโมงสี่สิบสามใช่ปะ แต่ว่าที่อาบูดาบีนะคะ เป็นเวลาตีสามสี่สิบสาม ท้าดา อ๋อ เป็นครัวซองจ้า เป็นครัวซองที่แบบเพิ่งเวฟมาให้นะคะ แล้วก็จะมีโยเกิร์ตนะคะผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชานะคะ ที่ให้เราแบบชงเองได้ และตอนนี้เราก็กำลังจะลงจอดที่อาบูดาบีนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้ามืดที่อาบูดาบีนะคะ ก็คือพระอาทิตย์เกือบๆจะขึ้น
ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับยังไม่หกโมง
ที่นี่คือพระอาทิตย์ขึ้นเร็วมาก
เฮ้ยขึ้นเร็วจริงๆ
ตอนนี้เราก็อยู่ในสนามบินอาบูดาบีนะคะตีห้าห้าสิบ
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวกำลังจะแวะไปเลาส์กัน เราก็จะแวะพักกันที่ Business Class เรานะคะของ Etihad นะฮะ ใหญ่มาก นี่ก็คืออีกหนึ่งข้อดีของการเดินทางโดย Business Class ก็คือเราก็จะมีที่พักเป็นหลักเป็นแหล่ง
ชาร์จแบตได้ นั่งเอนได้ ก็ที่สำคัญมีอาหารอีกแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ ตรงนี้ก็มีไว้ใช้คอมได้ด้วย
เฮ้ยอลังมาก
แล้วก็มีห้องดูหนังส่วนตัว
โอ้ยห้องดูหนังส่วนตัวฉ่ำมาก เราจะต้องนั่งรอขึ้นเครื่องนะคะ อีกทั้งหมด สาม ชั่วโมง ถ้ามีเล้าแบบนี้ก็โอเค และที่สุดของที่สุดคือมีห้องอาบน้ำค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะได้อาบน้ำแล้วหลังจากที่เดินทางมาหลายชั่วโมง I want to take a shower. ที่นี่เราสามารถอาบน้ำได้ด้วย อ๋อ ก็คือใช้แค่ boarding pass นะคะ ที่เก้าอี้จะเอาไว้
ว้าว
ว้า ว ว้าว so nice หล่อนไม่ไก่กานะ
อ๋อเขามีทุกอย่างให้หมดเลย
อ๋อ
แชมพู conditioner bath เนี่ย
โอเค อุ้ยดีจัง ตอนนี้คือมองอะไรไม่เห็นเลย เดี๋ยวตัดต่อฝากทำภาพให้ดูหน่อยนะว่าตาที่เห็นตอนนี้ทุกอย่างคือเบลอ จะเห็นแต่เมื่อเรามองไกลๆอย่างงี้ อุ้ยโอ้โห ผิวโทรมมาก คือเวลาเราอยู่บนเครื่องอะค่ะ มันจะอ่อนล้าแล้วก็เพลียง่ายกว่าปกติแล้วดูดิ นี่เราแล้วตอนนี้คือการนอนผิดเวลา การย่อย การกินผิดเวลาหมดเลย แล้วคือหน้ามันผิวอ่อนล้ามาก ขออาบน้ำล้างหน้าแป๊บสดชื่น ตอนนี้เหมือนเกิดใหม่ ตั้งแต่เดินทางมาเพิ่งเคยรู้สึกเพลียน้อยที่สุดก็คือครั้งนี้ คุ้มจริงๆ business แต่ปัญหาที่เราเจอตอนนี้คือผิวหน้าค่อนข้างแห้งมาก เป็นเพราะว่าบนเครื่องเนี่ยความกดอากาศต่ำ อากาศน้อย สูญเสียน้ำก็เลยทำให้หน้านั้นน่ะแห้ง นึกถึงที่อีวิเตือนเลย
พี่นัทหนูขอเตือนเลยนะ ว่าระหว่างที่พี่นัทอยู่บนเครื่องอะพกครีมที่มันมีมอยเจอไรเซอร์เยอะๆ ที่มันชุ่มชื้นเยอะๆ เพราะว่าอยู่บนเครื่องนะ หน้าแห้งผิวแห้งแน่
ดีนะ ทริปนี้นะพกตัวนี้มาด้วย Yves Rocher Anti Aging Global นะคะ กับสูตร Super Serum Bug Nectar สูตรนี้เขาบอกกู้หน้าใสใน สาม วันนะคะ ให้เขย่าก่อนใช้นี่เนื้อเซรั่มก็จะจาก oil เนี่ยมันก็จะได้ผสมขึ้นมากันแบบนี้ สูตรนี้นะคะเหมาะเลยสำหรับคนที่บอกว่าพักผ่อนน้อยเริ่มเข้าสู่วัยเลขสามหนึ่งตัวนี้เองปีนี้ก็จะเลขสามแล้วพวกริ้วรอยหรือว่าการฟื้นฟูของผิวเนี่ยก็จะไม่เหมือนสมัยก่อน โดยเฉพาะการเดินทางมาต่างประเทศเนี่ยหน้าก็จะแห้งง่ายมากอุ้ยหอมมาก ตัว Anti Age Global ตัวนี้นะคะ จะมีส่วนประกอบจากดอก white lilac ด้วย ซึ่งตอนนี้หอมแล้วรู้สึก therapy ผิวมากเอาจริงๆ รู้ไหมว่าดอก white lilac เนี่ยนะคะ เป็นดอกไม้ที่คนพ่อคนแม่อึดคนพ่อคนแม่ทนอะคือเคยมีการวิจัยเขาบอกว่าเอาตัวดอก white lilac ไปปลูกในที่ที่มึงต้องตายแน่ๆ เอาไปปลูกในที่ที่ปลูกยาก ปรากฏว่านางไม่ตุยค่ะ แล้วนางก็ยังสามารถแตกหน่อเจริญเติบโตได้ เขาก็เลยเอาตัวนี้นำมาปรับใช้กับผิวหน้าทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยฟื้นฟูแข็งแรงทนทานได้มากยิ่งขึ้น เลิศ นะจะมีเคล็ดลับนะเวลาผิวนะโทรมๆอ่ะนะจะหยิกผิว เพราะมันจะเป็นการกระตุ้นตัวเซรั่มให้ลงไปลึกได้มากกว่า อย่าลืมคอด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมหยิกคอด้วยนะ ให้ผิวมันตื่น ให้ผิวมันรับตัวบัคเนกต้าเข้าไป โอ้หลังทารู้สึกผิวแบบชุ่มชื้นมากจากตอนแรกที่ผิวนะแบบแห้งๆ เพราะตัวเนี้ยจะเป็นเนื้อเซรั่มแบบ oil นิดนึงนะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่ผิวหน้าแห้ง กลัวริ้วรอย หน้ามันแบบ glow ฉ่ำมาก ไปหาอะไรกินที่เรากันดีกว่า อ่ะพี่แดนลองกินน้ำเดี๋ยวหนูพากย์ เอ เอส เอ็ม อาร์ ให้ ตอนนี้เราก็จะนั่งเล่นกันอยู่ที่ lounge นะคะ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็
อีกชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่า
แล้วเราก็จะไปต่อเครื่องกันอ่ะเดี๋ยวให้ดูวิวอาบูดาบีก่อนนี่ก็เป็นครั้งแรกที่นัดมาเหมือนกัน ออกไปข้างนอกไม่ได้ ก็จะเป็นตัวหนังสือภาษาอาหรับหมดเลยนะครับผม จริงๆก็เป็นหนึ่งประเทศที่อยากมานะ แต่ตรงนี้มองอะไรไม่เห็นเท่าไหร่ ไว้วันหนึ่งฉันจะมาเที่ยวอาบูดาบีจริงจัง เนื่องจากเราสบายเกินนะคะ เรานั่งลืมเวลา ตอนนี้เราก็เลยต้องรีบวิ่งไปที่ gate อีดอกแก เร็ว อ่ะ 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 เจ้าหน้าที่วิ่งมาช่วยตามนะคะเขาคิดว่าเราหายไปไหน ในที่สุดก็ทันนะคะ ข้อเสียของการนั่ง business คืออะไรรู้ยัง
เออเราเลยค่ะ สบายเกิน
สบายเกินไป Business Class ของลำนี้นะคะ คล้ายกับ
เหมือนเดิม
แต่ว่า flight นี้เหมือนคนเยอะขึ้นเพราะว่าต่อจากอาบูดาบีไป
ลำเดิม ใช่
america คือคนเยอะ
ใช่ก็คือมาจากหลากหลายประเทศมารวมที่อาบูดาบี
อ่า
drop รอแล้วก็บินไปพร้อมก็คือห้ามถอดแมสเลยเด็ดขาด
จะมีโควิดบนนี้ไหม โอเค เข้าที่แล้ว ตอนนี้นะก็อยู่ที่ที่นั่งของตัวเองเรียบร้อยนะคะ มาถึงเขาก็จะเสิร์ฟเป็นเมนู แล้วก็ welcome drink กรุบกริบ
Welcome drink
แล้วก็เลือกได้ว่าจะเป็นน้ำส้ม เป็นแชมเปญ เป็นไวน์ เป็นเหล้าได้หมดเลยสำหรับ business class ซึ่งตอนนี้ไม่เสียเงินเลยนะคะ ก็คือจะรวมทั้งหมดแล้ว แล้วก็เมนูในวันนี้คือจะมีทั้ง after take off นะคะ ก็คือหลังเครื่องขึ้นปุ๊บเสิร์ฟเลย แล้วก็ before arrival ก็คือก่อนที่จะถึง เจ เอฟ เค เนี่ย ก็จะมีให้อีกมื้อหนึ่งด้วย ที่สำคัญหวานอะไรตลอดเวลา
ก็คือสามารถเลือกได้ตลอด
ใช่ เรียกได้ตลอด จริงๆนะเพิ่งรู้ข้อดีอีกหนึ่งอย่างสำหรับการเดินทางโดย business class โดยเฉพาะช่วงโควิด เราอุ่นใจอีกอย่างหนึ่งว่าไม่มีคนอยู่ใกล้เราสำคัญนะสำหรับการแบบเว้นระยะห่าง ถ้าเรานั่งที่นั่งธรรมดาเนี่ย ที่นั่งเว้นที่นั่งมันก็ยังไม่รู้เราไปนั่งกับใครเนอะป่ะแต่อันเนี้ยก็คือเป็นพื้นที่ของเราเลย ปังมาก
อาหารเสิร์ฟแล้วนะคะ
มื้อนี้ของนันนะคะ ที่เสิร์ฟบนเครื่องก็จะเป็นไม่รู้ว่าเหมือนข้าวผัดอะไรสักอย่างหนึ่งกับปลาเนื้อขาวนะคะ แล้วก็มีหน่อไม้ฝรั่ง แล้วก็ขอเสิร์ฟแชมเปญเบาๆด้วยนะคะ จริงๆไม่ได้ดื่มนะ มาถ่ายรูป feel อันนี้คือเราอยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้นะคะ มองเผินๆนึกว่าข้างล่างเป็นหิมะเป็นน้ำแข็งทั้งหมด แต่จริงๆเป็นเมฆนะ เฮ้ย
ท้องเหรอคะคุณพี่
ฉันงงมากก่อนขึ้นเครื่องฉันยังมีเอวแล้วคือตอนเนี้ยกินกินนอนนอนกินกินนอนนอนฉันไม่ไหวละเจจูวิต้าค่ะ สูตรชงร้อนชากุหลาบหรือว่าจะเป็นสูตรชงเย็นบรอกโคลีกินและขี้ทั้งคู่
เอ้ย
ฉันชงทั้งสองอันเลย Rose Talk นะคะ ก็คือเอาไว้ชงกับน้ำร้อน จะเป็นกลิ่นชากุหลาบ
กลิ่นกุหลาบหอมมาก
ใช่เป็นกลิ่นกุหลาบเลยค่ะ ชงน้ำร้อนกรุบกรุบแต่อันนี้จะเป็น broccoli powder แล้วก็เป็น apple cider ชงกับน้ำเย็น ถ้าเหมือนกินน้ำผลไม้ เลือกเอาเลยว่าชอบกินแบบร้อนหรือแบบเย็น แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือทำไม กินและขี้ค่ะ นี่ ตาดา พุงไม่ยุบให้มันรู้ไป ไม่ต้องขี้สักรอบนึงแหละกว่าจะถึงอีกสิบชั่วโมงอะ Rose Talk คือหอมมากฟรินโซคือกลิ่นแบบสดชื่นมาก แต่เป็นชาที่กินแล้วจะได้แบบถ่ายลำไส้เนาะ โอ้ อันนี้ fresh เปรี้ยวจี๊ดตื่นทั้งสองสูตรนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เนาะใครที่แบบว่าขับถ่ายยากหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปุ๊บอยากอึตรงเข้าเซเว่นก็หยิบนี่เลยเจจูบิต้าจะเอาสูตร Rose Talk หรือว่าฟิเลนโซที่เป็น apple cider ก็ได้ Thank you กินอีกแล้ว มื้อก่อนลงนะคะ
แกเลือกเมนูอะไรเนี่ย ฉันเลือกสเต็กไก่
What is this, girl? Do you want to share with me? I keep it for you. Okay. โอ้ยตื่นเต้น นี่คือแผ่นดิน america อีก ยี่สิบ นาทีนะคะ เราก็จะลงจอดที่สนามบิน เจ เอฟ เค นะคะ ที่นิวยอร์ก และหลังจากนี้ค่ะจะเป็นต่อสุดท้ายแล้วเนาะ ซึ่งเราจะนั่งเครื่องบินในประเทศนะคะ แบบ First Class Thank you. Bye. และตอนนี้นะคะ นัทก็ถึง america เป็นไงบ้างคะแดน
ยาวนานถึง america แล้วแต่ยังไม่ถึงที่
ยังไม่จบ
ยังเหลืออีกหกชั่วโมง
เพราะจุดหมายปลายทางของเรานะคะ คือไมอามี่เดี๋ยวเราจะรอต่อเครื่องที่นี่ประมาณ
ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงอ่ะแล้วก็บินต่อสองชั่วโมงกว่า
แล้วก็นั่งไปอีก สองชั่วโมง โอเคค่ะ แต่เห็นบอกว่าเดี๋ยวเราจะได้นั่งแบบ first class อ่ะงั้นเดี๋ยวไปรอดูกันนะคะ ว่าการต่อเครื่องจากนิวยอร์กไปไมอามี่จะเป็นยังไง บินต่อในประเทศนะคะ ด้วยสายการบินเดลต้านะคะ ซึ่งเราได้จองกันแบบ First Class ก็จะเป็น Sky Priority First Class นี่แพงมากไหมคะพี่แดน
ก็ไม่แพงเกินนัท Nisamanee จะจ่ายได้หรอก
โอ้โห
<laughs>
Yes, thank you. First Class ในประเทศ แม่ ไหน First Class นะ เอาดีๆคือในประเทศมันก็จะแบบ
ฉันบอกหล่อนแล้ว ก็อย่างเงี้ยอ่อมๆหน่อย
อ๋อ นี่คือ First Class แล้ว แต่ถ้าถามว่ากว้างไหมนั้นว่ามันก็กว้างกว่าปกตินะ เอนได้แค่ไหนคะ อ่า และนี่คือการเดินทางโค้งสุดท้าย อีก สาม ชั่วโมง เราก็จะถึงปลายทางของเรานะคะ นั่นก็คือไมอามี่ และนั่นก็จะเรียกได้ว่านัดเหยียบ america จริงๆ และเราก็จะได้ไปฉีดวัคซีนกัน ฉีดเจ
สามสิบสามชั่วโมงของเราก็มาถึงแล้ว
เท้าเรากำลังจะแตะ america แล้วจริงๆ เพราะเราจะออกนอกสนามบิน
แต่ยังไม่จบแค่นั้นนะต้องไปเอารถก่อน
อ๋อ แม้ว่าในสนามบินมันเหม็นๆปะหนูรู้สึกเหมือนมีคนขี้อ่ะอยู่แถวนั้นตรงนี้เลยอ่ะ
เอาจริงๆ
โอ้
ฟันไม่ได้แปรงหรอ
อ๋อ ขอเตือนเลยนะทริปที่ยาวๆอ่ะปากจะเหม็นเป็นพิเศษตอนนี้เหมือนกูอมขี้อยู่ตลอดเวลา ทุกคนตอนนี้หน่อยมากคือนัทสร้างเรื่องละนัทลืมมือถือไว้บนเครื่อง มันไม่สามารถวิ่งกลับไปเอาได้เฉยๆคือเราต้องแบบกลับไป contact เจ้าหน้าที่แล้วเรื่องใหญ่มากตอนนี้แล้วมือถือเครื่องนั้นเสือกเป็นเครื่องหลักก็คือเครื่องซัมซุงคือถ้าหายก็คือติดต่องานอะไรไม่ได้เลย เรามาลุ้นกันว่าจะได้ไหมนะคะ ซึ่งถ้าไม่ได้มันคือเครื่องหลักเครื่องติดต่องานทั้งหมดทริปนี้ก็จะเที่ยวของจริงเพราะว่าทำงานไม่ได้
ข้อดีคือยังติดอยู่ครับ
ติดปะคะ
ติดอยู่ แล้วก็ตอนนี้ก็คือมี
มีเจ้าหน้าที่เดินกลับไปดูให้นะคะ
ใช่
ยังไม่ทันได้เหยียบ america ก็มีเรื่องนะคะ แล้วเป็นเรื่องสำคัญมาก คือนั้นไม่สามารถเดินเข้าไปเอาเองได้ พอเราออกมาแล้วอ่ะ เราไม่สามารถเดินย้อนกลับเข้าไปมันผิดกฎหมายเขาอะไรเงี้ย เข้าแล้วตอนนี้ก็ได้แต่ลุ้นว่าเจ้าหน้าที่เขาเดินมาเจอเราเนี่ยเขาจะแบบช่วยดูให้ได้ไหมอะไรเงี้ย ติดต่องานอะไรไม่ได้เลย เรามาลุ้นกันว่าจะได้ไหมนะคะ ถ้าไม่ได้มันคือเครื่องหลักเครื่องติดต่องานทั้งหมด ถ้าไม่ได้มันคือเครื่องหลักเครื่องติดต่องานทั้งหมด Thank you so much ขอบคุณ
Oh, lucky you. Thank you very much.
You're welcome.
Thank you.
เออจริงๆคือถ้าหายหนูแบบไม่หนุกเลยอ่ะนึกออกปะ
โอ้โห น้ำตาจะไหล
โอ้
ต้องบอกว่าโชคดีที่เราเดินมาและเจอสจวตเราพอดี
โชคดีมากใช่ เพราะว่าตอนนี้ค่ะ คือมันดึกมาก court อะปิดไม่มีเจ้าหน้าที่ แล้วยามเขาก็ทำตามหน้าที่เขาก็คือว่าถ้าคุณไม่คุยกับเจ้าหน้าที่คุณเข้าไปไม่ได้ แล้วบังเอิญว่าลูกเรือลงมาพอดี
<laughs> Thank you so much. Have a good night. <laughs>
ทุกคนคะ และตอนนี้ได้ฉีดวัคซีนแล้ว เดี๋ยวจะมาเล่าย้อนให้ฟังนะคะว่าการฉีดวัคซีนที่ america เนี่ยยากง่ายยังไงต้องเตรียมขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ เบื้องต้นตอนที่รู้ว่านะจะมา america ผลพลอยได้อย่างหนึ่งที่นะจะได้แน่นอนคือการฉีดวัคซีนนะคะ เพราะที่เนี่ยเขาฉีดให้กับประชาชนทุกคนไม่ว่าจะเป็นสัญชาติ america หรือไม่สัญชาติ america ก็ตามนะคะ ซึ่งนัทก็ไม่เคยมา america เลย เป็นเรื่องยากมากโดยเฉพาะการมาในช่วงโควิด เครียดมาก มีการพยายามแบบลงทะเบียนถึง สอง ที่ด้วยกัน เพราะนัทกลัวว่านัทจะไม่ได้ฉีด กลัวว่ามันจะหลุดคิวไหมยังไง แต่การลงทะเบียนที่ america เนี่ยข้อดีคือไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ เราสามารถเลือกได้หมดไม่ว่าจะเป็นวัคซีนของ ไฟเซอร์ โมเดอร์นา หรือจะเป็น Johnson and Johnson พอทริปที่นัทรู้ว่านัทจะมาเนี่ยใน สิบสี่ วันนะคะ นัทก็ต้องตัด สอง ตัวแรกออกไปเลย เพราะว่า สอง ตัวนั้นเนี่ยจะต้องฉีด สอง โดส ในระยะเวลาทั้งหมด สาม อาทิตย์ด้วยกัน แต่ Johnson and Johnson นะคะ สามารถฉีดจบใน หนึ่ง โดส ซึ่งที่นี่เราสามารถเลือกได้หมดเลยนะคะ ว่าเราอยากจะได้อะไรยังไง ไม่เหมือนที่บ้านเราว่าจะต้องมีจำกัดว่าเป็นยี่ห้อนั้นยี่ห้อเดียวที่นำเข้าโดยรัฐบาลหรืออะไรก็ตาม ตอนที่นัทมานะก็แอบกลัวเพราะนะอ่านข่าวมาเยอะมาก มีดราม่าว่าพวกนักท่องเที่ยวเนี่ยจะมาแย่งวัคซีนของคนในประเทศหรือเปล่า ยังมีการฉีดไม่เพียงพอสำหรับประชาชนในประเทศนะนะก็เลยพยายามที่จะลงทะเบียนถึง สอง ที่ด้วยกันกันเอาไว้ว่าเผื่อที่แรกไม่ฉีดให้เรายังมีอีกที่นึงเพราะว่าการที่นั้นมา america เนี่ยสุ่มเสี่ยงมากเพราะว่าถึงแม้เขาจะมีวัคซีนเยอะแต่ก็เป็นประเทศที่มีการติดเชื้อโควิดเนี่ยเยอะมากเป็นอันดับต้นๆของโลก แต่พอมาถึง america จริงเนี่ยก็ต้องบอกว่านัทแล้วก็ครอบครัวพี่มิวกี้แล้วก็น้องแนนเตรียมตัวกันหนักมาก เพราะว่าถ้าเราไม่ได้วัคซีนมันอันตรายสำหรับชีวิตเรามากๆเลย แต่พอมาถึงจริงๆอ่ะเจ้าหน้าที่เขาก็ถามเล่นๆว่าเอ้ยมาทำอะไรแล้วอ่ะเออมาฉีดวัคซีนเขาบอกฉีดได้เลยนะเนี่ยเดินออกสนามบินไปเนี่ยตรง museum นี้ก็มีตรงหัวมุมนั้นก็มีตรงนั้นก็มีเขาแนะนำหลายที่มากจนเราแบบเฮ้ยซึ่งนายก็ถามเลยว่าแล้วต้องลงทะเบียนไหมเขาบอกไม่ต้องอยู่เดินไปได้เลยฉีดเลยเราก็เลยแบบเฮ้ยมันง่ายไปเปล่าเราก็ถามเขาเลยว่าแบบมีค่าใช้จ่ายไหมเพราะว่าอีกหนึ่งอย่างที่เรากังวลคือค่าตั๋วที่เดินทางมาค่าใช้จ่ายใน
ที่ไหนก็ได้
america คือมันสูงมากถ้าเราต้องเสียค่าวัคซีนอีกเนี่ยมันก็จะแบบ cost สูงเนาะปรากฏว่าฟรีค่ะนัทก็เลยตัดสินใจนะคะที่จะ walk in กันไปที่ Miami Dade College ค่ะที่นี่นะคะเขาก็เปิดเป็นบริการพื้นที่ฉีดวัคซีนนะคะสำหรับทุกคนเลยเพียงแค่มีพาสปอร์ตเราก็ได้มีการโทรถามก่อนอีกหนึ่งรอบเพื่อความชัวร์ไม่ต้องจองจริงๆนะแล้วใช้อะไรบ้างนักทำการบ้านกันหนักมากคือเตรียมเอกสารกันมาแบบเยอะมากทั้งใบตรวจใบอะไรจากคุณหมอจากโรงพยาบาลคือเยอะมากเพราะว่าเผื่อว่าต้องใช้แล้วเกิดไม่มีเนี่ยจะไม่ได้ฉีดปรากฏว่าไปถึงปุ๊บต่อคิวจำนวนคนไม่เยอะสิ่งแรกที่นัทตกใจคือ คนไม่เยอะเลย ในขณะที่บ้านเรานะคะ คิวเวลาจะรอเอา vaccine คือเยอะมาก คือล้น แต่ที่เนี่ยคนน้อยมาก สิ่งที่เราต้องใช้มีเพียงแค่พาสปอร์ตค่ะ ที่ตรงกับหน้าของเรานะคะ แล้วก็ยื่น เมื่อเข้าไปถึงเราก็จะเจอเจ้าหน้าที่ถามก่อนเลยว่าเราต้องการ vaccine ของอะไร ซึ่งที่ Miami Dade College นี้นะคะ ก็จะมีให้เลือกระหว่าง Pfizer กับ Johnson Johnson ซึ่งพวกนั้นก็เลือกเป็น Johnson Johnson เขาก็จะจำแนกด้วยสติกเกอร์สีแดงว่าอ่ะให้ไปทางนี้ พอเราไปถึงปุ๊บก็จะนั่งคุยกับเจ้าหน้าที่ ซึ่งน้าเป็นคนภาษาอังกฤษโง่มาก งูงูปลาปลา feel แบบพัทยา hello you มาก แต่ปรากฏว่าทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี ถามเบื้องต้นแค่ว่า เคยสัมผัสผู้ป่วยไหม เคยติดเชื้อโควิดไหม เคยแพ้ vaccine อะไรไหม ซึ่งคุยง่ายค่ะ แล้วก็มีเอกสารทุกอย่าง แล้วเจ้าหน้าที่น่ารักมาก nice มาก ตอนแรกเราก็แอบกลัวว่าแบบเฮ้ยเขาจะเหวี่ยงเราไหมด้วยสถานการณ์แบบ hate Asian นึกออกปะแล้วหน้านั้นหมวยขนาดเนี้ย ซึ่งเขาน่ารักมาก เราก็โดนคุยแล้วเขาเห็นว่าเรากลัว เพราะเอาจริงๆนะ คนเราอ่ะอยากฉีด vaccine ไหมอยาก แต่ข้างในอ่ะมันมีความกลัวว่ากูฉีดแล้วจะน็อกไหมจะตุยไหมแล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ต่างประเทศมันไม่เหมือนอยู่บ้านเราอ่ะนึกออกปะปรากฏเขาก็ให้คำแนะนำดีมากทำให้เราคลายเครียด relax ให้ข้อมูลเสร็จปุ๊บเขาก็จะพาเราไปที่ฉีด ใจคือกลัวกลัวสุดๆ ไปถึงนั่ง เจ้าหน้าที่พูดคำเดียวเลยว่าแบบ it will fast so much นี่บอกอ๋อโอเค I'm ready ปุ๊บพอกูพูด I'm ready ปุ๊บเปิดเข็มปั๊บปักโจ๊ะแล้วดันกึ๊บโทษนะคะ ฉีดสิวยังนานกว่านี้ โดสมันน้อยมากมันใช้เวลาดันไม่ถึงหนึ่งวิอะกรึบวินาทีแรกคือแขนอะอยู่ๆเหมือนล่องหนแขนเหมือนเหมือนหายไปอะใจนะเสียมากว่าแบบอีดอกคือปวดมาก แล้วเขาบอกว่าให้นั่งรอ สิบห้า นาทีรอดูอาการว่ามีอะไรหรือเปล่า ใจก็กลัวว่ากูจะเป็นแบบเจเล้งไหมเนอะปะแต่ปรากฏว่าไม่เป็นพอหลังครบ สิบห้า นาทีเราก็สามารถเดินออกมาได้เลยชิลๆแล้วตอนนี้จบเรียบร้อย พร้อมกับสิ่งที่ได้ มีใบการันตีรับรองว่าฉันฉีด vaccine แล้วนะคะ แล้วก็พอฉีดเป็นจอห์นสันจอห์นสันเนี่ยจะไม่ต้องมีนัดครั้งที่ สอง เขาจะเขียนว่า cycle complete ตอนนี้นะก็สามารถใช้ชีวิตได้แบบหายห่วงมากๆในอีกระดับหนึ่ง แต่ว่าที่นี่นะคะ ความต่างก็คือว่าคนส่วนใหญ่ที่เนี่ยแทบจะไม่ใส่แมสแล้ว แต่ตัวนั้นเองก็ยังคงใส่อยู่เพราะอาจจะแบบยังระแวงหรืออะไรก็ตาม ที่นี่เราสามารถนั่งกินข้าวที่ร้านอาหารได้ เพราะตอนนี้ที่นัทอัดคลิปอยู่นัทอยู่ที่ร้านอาหารแล้วก็นั่งกันแบบชิลมากๆ ณ ตอนนี้นะคะนั้นไม่มีอาการเป็นไข้เจ็บปวดเพลียหรือว่าง่วงเลยนะคะผมยังไงเดี๋ยวนัทจะอัปเดตอาการต่อเนื่องไปแล้วกันเนาะหลังจากนี้ถัดๆไปจะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเดินทางมา america ครั้งแรก อยากจะเดินทางมาเพื่อฉีด vaccine
Oh, so
ประสบการณ์ของนัทก็อาจจะได้ช่วยไม่มากก็น้อยละกันนะคะ แล้วก็ขอให้ประเทศไทยมี vaccine เร็วๆ
ร้อนจริง
เพราะเอาจริงๆ
จะรวมไหมในนี้
ถ้าเทียบค่าใช้จ่ายต่อให้เราจองที่โรงพยาบาลเอกชนก็ยังถูกกว่าการซื้อตั๋วเครื่องบินไปกับค่าใช้จ่ายที่จะต้องอยู่ที่นี่ ไงตอนนี้นะขอตัวไปเบรกก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปเชียร์แมนด้าแล้วรอดูคลิปเชียร์นางงามกัน bye แม่ฉีด vaccine แล้วรู้สึกไงมั่ง
ก็หน่วงหน่วงแต่ตอนนี้แบบรู้สึก happy ผมว่ากลับไปฉันก็แบบมีภูมิต้านทานมากขึ้น
รู้สึกดีมาก คือเจ้าหน้าที่ทุกคนนะที่นี่เขาน่ารักกับเรามาก แล้วเขาแบบยินดีด้วยอ่ะที่เราแบบในที่สุดเราก็ได้ฉีด และเขาก็ยินดีที่จะให้ vaccine คนทั่วไปเลย
แบบเต็มที่
แบบเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นมาจากชาติไหนอะไรยังไง คือคนที่ฉีดรอบๆเราเนี่ยวันนี้นะที่เราเจอส่วนใหญ่เป็นต่างชาติที่มาตั้งแต่รอบแรกเพราะว่าคน
ไม่ใช่คนอเมริกันฉีดไปหมดแล้ว
ใช่อเมริกันเนี่ยเขาก็ฉีดไปเกินครึ่งแล้วนะครับแถมที่สำคัญคือเลือกยี่ห้อได้อ่ะ
อืม <laughs>
ใครเอาไฟเซอร์ไปทางนี้ ใครเอาจอห์นสันไปทางนี้ ใครอะไรปุ๊บ คือทุกอย่างแบบ open มากนะดีมากๆครับ
ดีใช่
ของน้องแนนรอดูในช่องแนนนะคะ จะบอกความ
อ้าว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 
ฝากช่องค่ะ
นี่ฝากด้วย
ขายช่อง
ฝากพี่แดนด้วย พี่แดนก็ทำคลิปเยอะมาก
แดนเนรมิต by ดันนี่ เย้
และช้อปปิ้งวันละสิบล้านมาแน่
มาแล้ว
สิบล้านเหรียญนะ ไม่ใช่สิบล้านบาท กดไลค์ครบสองไลค์ปุ๊บเดี๋ยวแม่มิวกี้ช็อปเลย
สองไลค์เหรอ
ไลฟ์เดียวพอแต่สองไลฟ์มันให้เกียรติเกินไปแต่อันนี้น้องอย่าเอาเข้านะลูกเดี๋ยวพี่เข้าประเทศไม่ได้
ยังไงก็ช็อปอยู่แล้ว